ครับมาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบ่อยากหน่อยทั้งช่อง YouTube เพียงเนาะขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำพี่น้องจากคนมานอกของหน้าสั่งจองน้อยๆอยู่บนจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้องช่วงนี้ยังลอยคอกลางทะเลพี่น้องแต่แต่พ่อพี่น้องจะมีตาได้สงสารกันมาให้เกียรติติดตามรับชมมื้อนี้นั่งท่าอยู่หน้า พักตุกกว่าพี่น้องมันฮ้อนพี่น้องเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้อากาศสภาพอากาศพี่น้อง แดดตอนเช้าพี่น้องเอาไปมามัน แต่ล่าสามโมงสี่โมงพี่น้องคืมมันนะฝนตกเด่นช่วงบ่ายพี่น้องดินข้าวหนึ่ง คืมเท่าคำ แม่พี่น้องว่าเมนูมาแซ่บๆกันพี่น้องมาอย่างหน่อยเดี๋ยวเมนูพี่น้อง อ่อมเนื้อพี่น้องอ่อมเนื้อแซ่บๆพี่น้องอาจจะมืดจะยาบากันนะเพียงเนื้อ ดอกกระเจียวเตะสายพันธุ์น้ำผึ้งพี่น้องเพิ่นปีนไว้ครับเป็นปีนี้คือจริงเพิ่นหมดเดือนพฤษภาเพิ่นจะออกพี่น้อง อย่างน้อยเกือบบ่ไปเห็นเมื่อวานนี้อย่างน้อยย่างเข้าไปในสวนพี่น้องเพิ่นพักกันอันนั้น ก็ได้เก็บเอามา มาแบ่งเราไปลงมือกันพี่น้องแจ่วบักพริกดิบ แจ่วบักพริกดิบพี่น้อง กับปูดอง แล้วพี่น้องมาบ่อยากจะห่าง ช่วงที่เพิ่นว่าเพิ่นว่า โรคงัวระบาดจะกินเนื้อแล้วเพิ่น กับปูดองกับแซ่บๆแบบ ไม่มีตอมตาพี่น้องเอ้ย อืม ก็ก็ แซ่บถึงใจพี่น้องโดนๆกินเทื่อนึง กินสุกเคยบ่เป็นหยังเนาะเพียงเนาะบ่ได้กินดิบ สายพันธุ์เพิ่ง จุ่มพี่น้อง ลวกอะไรเพิ่งเนาะกินดิบกะเอาปนกับแจ่ว ไม่มีตอมตาพี่น้องเอ้ย อือ กับปูดองแซ่บพี่น้อง แต่เดี๋ยวใหม่ๆหอนๆขาเสือลูกลูกพี่น้องเนาะ อ่อมเนื้อต้องตำมาแจ่วดิบเนาะอุ้ยเข้ากันคัก อร่อยล้ำสุดๆอร่อยล้ำแต๊ๆพี่น้องเอ้ย จะหวานดีพี่น้องสายพันธุ์ผึ้ง จริงฝนเด้งๆพี่น้องเพิ่นจะเป็นดอกนี่เพิ่นเป็น ใบพี่น้องปิง ต้องเก็บมันได้ขนาดพี่น้อง มันมันย่างไปบ้านผมบ่เห็น แต่กินได้แซ่บคือกันพี่น้อง อ่อมเนื้ออย่างน้อยมากผักหลายๆเลยพี่น้องเนาะ จะมีประโยชน์และโปรตีน อืม ส่วนคนกับบ้านเขาบ้านน้ำเนาะเพียงเนาะ บ้านเขาบ้านน้ำบ้าน บ้านทาฝนฝนกระตกบอกว่าฝนจะดีพี่น้องปินพ่อสำนัก พ่อละอ้อยหญ้าเกิดน้ำปลาเขาซื้อ อย่างน้อยพันธุ์ตกกาพี่น้องทานน้ำฝนก่อน มาเป็นติดตกมาเมื่อใด อืม อู้ยแซ่บกว่านะพี่น้อง เห็ดเปื่อยๆพี่น้องมากินร้อนๆอุ้ยเข้ากันได้พี่น้องเด้อ อ่อมเนื้อพี่น้องเราต้องมีสูตรด้วยพี่น้อง อ่อมเนื้อนี่ตำเครื่องพี่น้องตำเครื่องเครื่องนี่มะพริกแห้งนะพี่น้อง ตำมะพริกแห้งใส่หัว หัวบัวแห้งอย่าไปใส่กระเทียมพี่น้องใส่กระเทียมจะจืด ตะตะไคร้นะเพียงเนาะตำเครื่องตำเครื่องอ่อมเครื่องแกงเพียงเด้อ ถ้าอยากแซ่บกลมกล่อมพี่น้องอย่าไปอย่าไปเน้นน้ำปลาพี่น้องใส่ เกลือตัดน้อยนึงน้ำปลาร้าพี่น้อง อาหารทุกอย่างใช้ขาดน้ำปลาแดกบ่แซ่บพี่น้องแต่ข้าวผัดอย่างหน่อยยังผัดด้วยน้ำปลาแดกพี่น้องบอกบอก ง่ายๆ อย่างน้อยจะบ่ได้ไปใส่เครื่อง เครื่องปรุงซอยแรงพี่น้องใส่แบบพื้นบ้าน แซ่บดี นัวกลมกล่อมดีกว่ากันใส่น้ำปลามันจะเค็มจิกดิกพี่น้องเค็มไม่อร่อย อู้แซ่บครับพี่น้องอร่อย แซ่บสุดๆอร่อยล้ำแต๊ๆพี่น้อง อันนี้อย่างน้อยซื้อไว้ก่อนพี่น้อง ก่อนที่จะประกาศว่า ฉุกเฉินงัวเป็นโรค เอาบ้านไม่อย่างน้อยพาพี่น้องมากินอ่อมเนื้อพี่น้องหรือว่าขัวซีด อาหารอีสานนะครับพี่น้องอีกเมนูหนึง กับตำแจ่วพริกดิบพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเนาะกับเช้านี้พี่น้องเนาะ ดอกกระเจียวสายพันธุ์น้ำผึ้งพี่น้องดื่มเข้าไปเบิ่งพี่น้องว่าเพราะว่าจะเป็นใบปานนี้ เก็บต้องเก็บให้ได้ขนาดพี่น้องมากินโอ้แซ่บหวานพี่น้องเอาไปผัดไปผัดไป ไปผัดใส่หมูใส่ไก่พี่น้องหรือว่าไปลวกกับป่นกับแจ่ว ว่ากินดิบก็ได้พี่น้องผัดใส่ซอสหอย อร่อยล้ำสุดๆพี่น้องดอกกระเจียวสายพันธุ์ผึ้งอย่างน้อยซื้อมาปลูกกุ้งพริกไก่พี่น้อง เอามาคลิปอยู่ยังไงทีมไทยไปสมก่อนพี่น้องเนาะคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังจะมาติดตามรับชมกันใหม่ มีทั้งเมนูหลายดักพี่น้องของอาหารแซ่บมันเท่าแน่อาหารไทยแน่ กินทั้งสุกทั้ง กินทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งข้าวใส่กันเพียงเนาะได้ดุกหลักใส่กันแต่จะพี่น้องจะเข้ามารับชม ถ้ารักอย่างน้อยอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไปพี่น้องย่ำดังหน่อยปล่อยคลิปไปพี่น้องจังบ่ได้พลาดเตคลิปคลิปพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี หลายที่พี่น้องได้สิเข้ามารับชมที่เข้ามา ว่า เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าว่าพี่น้องอยู่ ในเมืองหลวงหรือว่าขายในงานอยู่ต่างแดนเห็นเนาะที่เขามารับชมให้ เสียสละเวลาไม่ได้มีค่าของท่านที่เขามารับชมด้วยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กดกดคอมเมนต์ให้เพียงเนาะ เป็นพระคุณอย่างสูงคลิปนี้ยังเราจะทีมไทยพันสมก่อนเพียงเรามื้อนี้อากาศแดดพี่น้องจะ กวนกสิกวนดอกบายด้วยหลอกคำพี่น้องว่าฝนกระไดพี่น้องเนาะกวนซื้อหลอกพี่น้องบ่ตกคือว่านนี่ก็ดินมาข้าวหนึงพี่น้องช่วงบ่ายพี่น้องเนาะก็ไปบางๆก็ มีแต่ครึมเท่าคำกักพี่น้องฮอด กลางคืนเพิ่นเพิ่นครึม ท้องฟ้า มืดครึมพี่น้องแต่มื้อนี้แดดจ้าแต่เช้าพี่น้องเนาะเอาละขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยเจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับเงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนสวัสดีครับ